จึงดีเมียงเนาะนะครับ สวัสดีครับนะฮะอร่อยโลนอีกแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้ ก่อนที่จะเดินทางนะครับ ไปขับ Lalamove นั่นเอง มื้อนี้นะครับก็จะเป็น ง่ายๆ ข้าวไข่เจียว มื้อนี้ครับนะครับผมจะมี น้ำพริกปลาร้า เบอร์ซื้อมาแต่แฟชั่น <laughs> เขาว่า คันเก็บไว้ในตู้เย็นนั้นได้โดนประมาณเกือบเดือนหนึ่งนะ แม่ แล้วตัวนี้สตอดองนะครับจากสุราษฎร์ธานีสุนีธารา คุณแม่กุ้งนะครับเอามาให้ แล้วก็ผักลวก ที่เหลือจะกินเหมือนนะ โอ้ยหิวแห้งครับพี่น้อง ธรรมดาแล้วครับอร่อยนุ่ม หมูเหมือนส่วนบินเขาเยอะ ไม่ไป อยากกินแกงน้ำใหม่ กินง่ายๆ เน้นผักก็หลาย ต่อดอก เห็นไหม เอาปลาสับไปทั้งเทิง ไหว เมื่อตอนเหมือนยุ่ง ดีใจนำคนเกิดราศีธนูเด้อมื้ออื่น ราหูสิย้ายออกแล้วซั่น หมอสั่งว่า 2 ทุ่ม 12 นาทีให้ไหว้ราหูเพิ่นว่าเด้อ เขาก็ฮู้ตัว ไม่ต้องเฮ็ดหยังบ่ขึ้นเนาะ ราหูอมเกือบปีครึ่งพุ้น แม่ก็ตาย เมียก็ถิ่ม <laughs> ชีวิต เพราะราหูเข้านะ ปลาร้าสับใส่กัน บ่ ผักบุ้งลวก งามหนา เวลาไหว้ 2 ทุ่ม 12 นาที ของดำ 8 หรือ 12 อย่าง หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้มั้ง เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง แล้วขอยินดีกับราศีพิจิก กับราศีกรกฎ คุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ เพราะว่าราหูเข้าคุณเต็มๆ <laughs> เจ้าก็สิฮู้ว่าราหูเข้าเป็นจั่งใด ปล่อยเขาแล้ว เสียทั้งแม่ เสียทั้งเมีย เจ็บนี้อีกนาน ลวกผักบุ้งครับ ฝากติดตามเด้อครับใน YouTube อะ คนนำ 12 22 คนหนึ่ง ในกลางอย่างผักบุ้งลวก ผักบุ้งลวกทอดไข่ น้ำพริกปลาร้าสับ ขออนุญาตใส่มือนะครับ ปากข่อยมือปากเจ้า มองยัง เบอร์ เบอร์ ผู้ใดเจ้าพริกคุกก็ได้นะ มีคนมาอย่างสองเบิ่ง เพื่อนบ้านมาแล้ว ต่อดอง อร่อย เมื่อเรากระดาษยังบนไล่ไปหาคุยกับเราเลยในกลุ่มก็ได้ หลายมือแล้ว เข้าแต่ยาก โอ้โหพันพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือนะคะ กินมาเบิดทุกอย่าง มาต่อพี่น้อง เมื่อกี้ แบตเบิด นึกว่า เจ้าที่เจ้าทางหนีไปแล้ว หย่อนปากหมา แบบพอดี สำหรับผู้ใดบ่เคยใส่มือกินข้าวเด้อลองเบิ่งเด้อแซ่บอีหลีเด้อ นัวครับ มาครับ เป็นงานล่ะ <coughs> สถานีก็ ฝาก กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง อร่อยอโลนนะครับโดยผมหนุ่มหน้ามนคนยโส ฝากกด ติดตามกด Subscribe สับตะขาสับขิงให้ด้วยแล้วก็เป็นไปได้ กดถูกใจเลิฟๆให้ด้วยนะครับผมนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ยูทูบเบอร์ ทั้งประเทศไทยเลยขอบคุณและสวัสดีครับ Love you.